เนี่ยตามเนี้ยครับเราก็เช็ดให้แห้งแล้วเอามือจับอย่างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามีคราบน้ำก็แปลว่ายังแห้งยังมีอยู่แต่ถ้าไม่มีก็คือแห้งครับต้องเอาผ้าแห้งเช็ดก่อนนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม
แต่มันจะกระเด็น
อืม
นี่นะครับ
ค่ะเปลี่ยนไส้กรองประจำปีนะคะ ที่บ้านแก้ววิมลนะคะ
ตัวนี้ก็ได้ประมาณ 3 คู่ถัง
ค่ะ ไหนน้องวันเอาหน้ามาสิอ่าฮะ <laughs> ก็ดื่มน้ำแล้วก็สุขภาพดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็
ที่เขาโชคดีนะเนี่ยบางที่ขาดหมดตอนน้ำไหลเขาปิดเท่าไหร่ก็ปิดไม่อยู่
ใช
เหรอคะ
ต้องมาปิดตรงนี้นะครับ
่
อ๋อ
ถ่านหมดตอนน้ำไหลนี่คือน้ำ
มีสองแบบขาดหมดตอนน้ำไหลก
ถ่านหมดปุ๊บน้ำไม่ไหลเลยั
บหมดก่อน
นะ แล้วมันหรือไม่ก็มันไหลแล้วมันก็ไม่เลิกไหลเลยอ่ะมัน
เรา กดเท่าไหร่ก็น้ำไม่ไหล
อ๋อ
จะไหลตลอดเลย
เหรอคะก็ต้องมาปิดตรงที่หัวใหญ่
ครับถ้าน้ำไหลแล้วกดตัวนี้ไม่อยู่ต้องมาปิดตรงนี้ครับ
ใช่ ต้องไปปิดหัวใหญ่อันนี้ถือว่าโชคดีว่าถ่านหมดช่วงน้ำหยุดไหลนะคะ
อืม
การเปลี่ยนน้ำตัวนี้นะคะ มันจะมีสีแบบนี้นะ ในช่วงที่เปลี่ยนน้ำไส้กรองประจำปี
รู้หรือยังครับเขาเรียกว่าน้ำอะไร
คะ
น้ำแมกเนติก
อ๋อยังไม่มี <laughs> ยังไม่รู้ชื่อ
ยังยัง
ชื่อแม็กค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำเพื่อสุขภาพน้ำแมกเนติก
เข้าเดี๋ยวไม่อยู่ในกลุ่มพี่เดี๋ยวก็รู้ละพี่เชิญเข้ากลุ่มละ
ครับมีชื่อ อ๋อเข้ากลุ่มแล้วครับ
น้ำแมกเนติกนะ เพราะว่าถ้าพูดสุขภาพนี่มันจะหลายอย่างมากเนาะแต่ถ้าเป็นน้ำแมกเนติกมันจะเป็นน้ำสะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็กประจุลบออกซิเจนสูงมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆแล้วก็ค่ะแล้วก็มีประจุลบนะตามอนามัยโลกกำหนดนะคะ
แล้วหลายอย่างเลย เป็นภาพ เห็นไหมครับมันจะมีคราบน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะหมุนเพิ่มให้
ค่ะบ้านแก้ววิมลก็จะอยู่แถว
อืม ยังซึมอยู่ใช่ไหมคะ
โรงเรีย
ซึม
อืม
นมิชชั่นนะคะแถวๆข้างๆวัดป่าน้อยนะใกล้เคียงนะบริเวณใกล้เคียงนะคะก็ขอบคุณนะคะน้องวันเนาะที่ ช่วยดูแลเครื่องเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะที่ แจ้งข่าวเราเนาะน้ำไม่ไหลแล้วใช่ไหมวัน
ใช่ค่ะ
2-3 วันแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ2-3 วันแล้วบอก
<laughs> แล้วมีน้องอะไรนะน้องจ๊ะอะไรนะ
สองสามวันแล้วค่ะ น้องจ้าจ๋าค่ะ
จ๊ะจ๋าอีกคนหนึ่งนะอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ
ก็เป็นผู้นะดูแลความเรียบร้อยนะคะก็ขอบคุณนะคะ พี่วันอีกคนนึงนะคือช่วยส่งข่าวนะอาจารย์หน่อยเนาะส่งข่าวนะประสานงานเนาะทำให้จริงๆเรานัด 5 โมงเย็นนะคะพี่ๆน้องๆนะตอนนี้เกือบ 2 ทุ่มแล้วนะคะก็ภารกิจหลายภารกิจเลยเนาะเป็นล้วนแต่เป็นภารกิจแห่งความดีตอนนี้ก็ได้น้องวันเข้าไป ในกลุ่มแล้วนะคะอย่างน้อยก็จะติดต่อกันได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะวันเนาะ
ค่ะ
มีอะไรก็ไลน์บอกได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอามือมาจับก้นนะครับเดี๋ยวจะสอน
ไปลองเช็คตรวจสอบเลย
รูดแบบนี้นะครับ
รูดแบบนี้
เรารูดแบบนี้ครับ
อ๋อถ้าแห้งแล้วก็คือก็
เรารูดแบบนี้ครับ
อ๋อ
ค่ะ
คือเรา
อ๋อ
ครบปีพอดีเลยนะ
เช็ดให้แห้งก่อนแล้วสักพักหนึ่งเราจะดูครับสักพักหนึ่งเราก็ค่อยมาจับดูว่ามันรั่วไหมถ้าไม่รั่วมันคือจะแห้งตัวนี้ก็จะอยู่สนิทแล้วเรียบร้อย
ให้แห้งก่อนแล้วสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาอ๋อ โอเค อืม ค่ะแล้วก็หมุน
อ๋อครับถ้ามันมีคราบน้ำซึมก็แปลว่ามันรั่วแล้วก็หมุนอีกเพิ่มอีกนิดนึงใช่ครับบิดเข้าไปหาตัวเอาหัวขึ้น
แค่นี้ อ๋อค่ะ
หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนเข้าหมุนออกหมุนอยู่นั่นแหละหมุนไปหมุนมา
หัวมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
คือแจ๊คเขาจะพยายามบอกทุกคนนะ
แล้วก็บิดไปทาง
แต่ทุกคนก็พูดว่าไงรู้ป่ะพอฟังเสร็จแล้ว
ถ้าบิดแรงกลัวจะหมุนไม่ออก
อ๋อ
พอบางคนบอกว่าอะไร
ก็เลยต้องค่อยๆบิดออก
พยายามจะทำแต่บางคนก็บอกว่าเจ้าคือเก่านั่นล่ะข่อยเบิ่งซื่อๆข่อยก็จื้อบ่ได้นะ แต่ว่าดูใน
ครับเราจะตรวจเช็ค
ค่ะ
รอยต่อ
ในห้องของเราเนาะ
อืม
เวลาเปลี่ยนตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นกระบอกไปเลยแล้วเอาหัวเก่ามาใส่
อ๋อค่ะ
ตัวใหม่ครับถ้าเราทิ้งไปหมดนี่ตัวนี้มันไม่มีมันจะไม่มีตัวต่อสายไง
อ๋อ
ถ้าผมทิ้งตัวนี้ผมก็ต้องปลดตรงนี้ออก
อ๋อ
เอากดอีกค่ะกดน้ำอีก
อ๋อเดี๋ยวผมไล่น้ำก่อน เอาไปเทตรงไหนต้นไม้บอก
ค่ะ
ไม่ต้องเลย
ก็ รดน้ำต้นไม้เนาะเป็นไม่รดน้ำต้นไม้ค่ะเป็นเรื่องดี
อ่ะรดน้ำต้นไม้ก่อนไปเลย
เพราะว่าน้องวันรดน้ำต้นไม้เนี่ยดอกไม้ออกดอกดีนะแล้วก็เขาชอบมากนะน้ำมินิติกหมาแมวชอบนะเหมาะทั้งคนทั้งพืชทั้งสัตว์สิ่งของปลานะ อะไรก็ได้ที่เราต้องการลดนะนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราก็ ทำจนกระทั่งน้ำใสนะคะ
มีบ่อปลาด้วยนะ
เออ
มีบ่อเลี้ยงด้วย
ใช่นะได้หมดเลยนั่นแหละอู้วันนี้เขาจะดีใจนะ ได้น้ำแมกเนติกด้วยนะคะ เป็นน้ำที่ทุกคนต้องการทั้งคนทั้งพืชทั้งสัตว์แล้วก็สิ่งของนะคะ อาจจะได้ประโยชน์มากนะ
เดี๋ยวจะสอนวิธีกดใช้มือได้ครับ
วิธีทำอะไรนะ
อ๋อสอนวิธีกดน้ำมีสองแบบนะครับเป็นแบบสั้นพวกแก้วกับขวดเล็กเราจะใช้มือซ้าย
อ๋อค่ะ
อ๋อ แก้วคนเล็กจะใช้มือซ้าย
แต่แล้วก็ลูบลงข้างล่าง
อ๋อ
พอแล้วก็พอแต่บางคน
แล้วก็ลูบ ครับมันจะสั่น แล้วตัวนี้คือปุ่มมองเห็นไหม
น้ำ
เห็นไหม
อ๋อปุ่มเขียวใหญ่
เห็น <laughs> ตัวเล็กไปนะ
ตัวนี้เราจะไม่ใช่เล็บนะครับมันจะแตก
ค่ะ
บางครั้งแล้วแต่จะจับนะครับ
เอามือประคองค่ะเอา support อย่างเงี้ยค่ะ
ประคอง
ค่ะ
ใช้ตัวนุ่มๆกดจนกว่าน้ำจะไหลค่อยปล่อยมือ
ค่ะ
แล้วเขาจะตั้งไว้3 ถึง 5 นาทีเขาก็จะไหลไปเรื่อยๆประมาณ1ถัง
ค่ะ
20 ลิตรหนึ่งถัง
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะหยุดก่อนเราก็กด อีกรอบนึงกดจนกว่าน้ำจะหยุดแบบนี้
กดอีกครั้งหนึ่ง ปิดกับเปิดนะตุ่มเดียวกันสรุป
ค่อยๆปล่อยครับผม
ค่ะ
ลองดู
อันนี้คือ
กดจนกว่าน้ำจะไหลค่อยปล่อยมือครับปล่อยมือ
ปล่อยมือปล่อยมือ
ครับประมาณ
ปิดทีนี้
1-2 วิ
ลองปิดสิลองปิดเบาๆนี่ทีนี้น้องวันตัวเล็กใช่ไหม
ครับประมาณ ครับผม
แจ๊ดพี่มีคำแนะนำ
อ๋อห้ามใช้เล็บนะครับเพราะตัวนี้มันจะแตก
ไม่ใช่น้องวันตัวเล็กน้องวันตัวเล็กเธอเขย่งใช่ไหมเธอต้องใช้ตรงนี้ใช่ไหมดันใช่ไหมเธอตัวเล็กเธอก็จะหน่วงใช่ไหม
คุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็เคยบอกว่า
เธอต้องเอาตัวนี้
ทางนี้ดันแล้วก็ค่อยกด
ดันถูก
เอาระวังนะตรง
ค่ะ
ค่ะถูกต้อง
นี้ครับผม
แล้วก็ทีนี้ก็ค่อยกด
ใช่ค่ะหรือไม่เธอจะใช้อย่างนี้ก็ได้เ
เอามือ ฝั่งนี้จับก็ได้แล้วฝั่งนี้กด
ค่ะ
นี่ยใช้อย่างนี้ก็ได้แล้วก็
หรือแบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่
ค่อยๆพอดีพี่มือยาวนะเห็นไหม
หรือจะแบบนี้ก็ได้
เนี่ยค่ะน้องวัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทำแบบนี้จะ support ได้ดีมากทั้งเครื่องเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันมี
ถ้าคนสูงเนี่ยเขาจะชอบทำแบบนี้
ที่ใส่ใช่ไหม
อ๋อ
เวลาคนสูงเนี่ยเขาจะทำแบบนี้แต่
คือเราตัวเล็กทำยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราจะทำแบบนี้ก็ได้
ตัวเล็กมือเราไม่ถึงทำยังไงอ่ะเธอก็เอานิ้วโป้เธอดัน
อ๋อ
มือครับผม
แล้วเธอก็เอาอย่างนี้ก็ได้
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ยังสั่นเลย
ครับพอได้ประมาณ
เอ
ตามนั้น
อ
เอากดจนกว่าน้ำจะ
ลองดูสิ แล้ว
ประมาณนั้น
อ๋อเนาะ
เธอก็ใช้นิ้วโป้เธอเนี่ยต้องใช้นิ้วโป้ของเธอให้เป็นประโยชน์ก็คือดัน
ครับมันมีสองแบบ นิ้วกลางก็ได้ใช้นิ้วกลางก็ได้นิ้ว
ดันขึ้นไปหน่อยนะ
ค่ะค่ะโอเคเดี๋ยว
ชี้ก็ได้
ดัน
ทำใหม่เลย
นะลองดู
เพราะว่า
ลอง
สิเอา
มือ
ครับผม
นิ้วโป้
สั่น
นิ้วกลางก็ได้นิ้วชี้ก็ได้กดจนกว่าน้ำจะ
ดันเอา work ไหม น่านเพราะ
โอเค
ห้ามใช้เล็บห้ามใช้เล็บ
อะไร เพราะอะไรรู้เปล่า
กดไปทางตรง
คือจะให้ใช้อย่างนี้เธอก็ไม่จะไม่ถึงนะ <laughs> เธอก็ใช้อย่างนี้ก็ได้
<laughs> ก็ถ้าใช้อย่างนี้ต้องคือสองมือไงเอาตัวนี้ดันเอาตัวนี้กดนะ
ใช่อย่างนี้เห็นไหม อย่างนั้นก็ได้เห็นไหมแบบนี้ก็ได้เห็นไหม
โอเค
คือเราอย่างเดียวขอ support เครื่อง
ค่ะ
เนี่ยดันไว้ เราจะกดมาแรงไม่เป็นไรบางคนนี่กดจนกระทั่งข้างหลังเนี่ยมันหลุดออกมาเลย
อันนี้ก็ อ๋อเหรอคะอ๋ออ๋อ
มีนะคะ ที่รู้สึกจะเป็นที่ AA ของท่านนิตยา
อ๋อเหรอคะอ๋อ
มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันหลุดค่ะกดแรงจัดนะมันหลุดออกมา
ซึมไหมคะ
ไม่เป็นครับ
เลยไม่ซึมหรอกโอเค
ซึมนิดนึงแค่นี้
จะเป็นคราบเก่า
ไม่ซึมนะ
อ๋อคราบเก่าหรือเปล่าแต่ตัวนี้มันห่างอยู่นะ
ไม่เปียกไม่เปียก
เดี๋ยวหมุนเพิ่มอีกก็ได้
ไม่เปียก
ถ้าตัวนี้มันห่าง
ตัวนี้เลยหาง
ครับ
หมุนเนี่ยคือเป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแจ๊สเขาจะหมุนแรงมากเลยนะหมุนแรงมากเวลาเอาออกก็ออกยากนะคะ
เดี๋ยวจะได้มาอีก
ค่ะบางทีเอาออกจนทั้งปีเลยไม่ต้องเอาออกเลยนะคะ
ไม่ใช่เวลานานไปถ้าไม่ค่อยหมุนมันจะฝืดมันจะติด
อืมอืมอืม
มันจะแน่น
อ๋ออ๋อ
ช่วงหลังมาผมก็เลยไม่ค่อยหมุนแน่นเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่
แต่ถ้าเป็นผู้ชายไม่มีปัญหาครับจะ12 เดือนมาหมุนครั้งหนึ่ง
อ๋อ
มันมีแรงแต่ถ้าผู้หญิงไม่ค่อยมีแรง
มีแหละ
เอาน้ำออกมา ล้างออกมาอีก
อ๋อยังเดี๋ยวกดอีกรอบนึงครับกดน้ำก่อน
ค่ะเอาน้ำออกอีกนะคะไม่พอนะคะน้ำยังดำอยู่ค่ะ
ครับนิ้วกลางก็ได้
หนูทำเลยค่ะน่าละ
ปล่อย
เอาละน้องวันเริ่ม
ก็
ฉันเห็นเธอทำอย่างเงี้ยฉันก็เหย่ง
แต่ก่อนพี่มาเอาน้ำมีแต่ทำอย่างเงี้ยพอไปถึง
เอ้
เอานี่ดันขึ้นเอานี่
ย นี่พี่ทำงี้ถ้าตัวสูงถ้าตัวนั่นก็เอาอันนี้ดันนิโป้ดันขึ้นแล้วก็ใช้นั่นเอาเนาะ
นี่นะ
สรรพคุณน้ำอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ
น้องวันเข้ากลุ่มยังเมื่อกี้
ฮะ
เข้ากดเข้ากลุ่มยัง
ค่ะ
สรรพคุณน้ำ
เข้าไปแล้วใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
สรรพคุณน้ำไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับสรรพคุณน้ำ
ค่ะ
อยู่ตรงหัวค่ะ
อยู่ตรงนี้ที่เขาจดลิขสิทธิ์
อ๋อ
ประโยชน์6ข้อ
ค่ะ
แต่ตามท้องตลาดนะเครื่องหนึ่งเขาให้ประโยชน์แค่ข้อเดียว
อันนี้ก็ เอา
เพราะว่าเกินคุ้ม
มาค่ำนิดนึงนะเพราะว่า
แต่ของน้องใหม่เนี่ยเขาให้ 6ข้อครับ
มา เขาเรียกอะไรนะไปหลายจุดนะ
เบาหวานความดันเกานิ่ว
วันนี้สามจุดนะคะ
ของเราจะเริ่ม พอเราฟังแรกๆเรา
พี่วันก็ประสานงานพวกเรานานแล้วล่ะนะ ตั้งแต่เช้าเนาะ
หายจาก
ส่งข่าวเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปนะก่อนไปบ้านท่านรองเนาะ แต่ทีนี้มันก็มีงานขาวดำเนาะงานขาวดำแทรกนะคะ ก็ขอบคุณ บ้านแก้ววิมลนะคะ ที่ได้ช่วยกันเนาะแบ่งปันน้ำแมกเนติกนะคะ สวยงามนะ ก็เป็นจุดที่แบ่งปันความดีเนาะ ของน้ำแมกเนติกนะ เราก็ มีความสุขแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ท่านได้ช่วยนะคะแม้แต่ตัวท่านไม่อยู่นะคะท่านก็ ยังเมตตาเนาะให้น้องๆนะคะที่อยู่ mission นะ ได้ดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านเอ่ยคุณครูน้องจ๊ะจ๋านะสอนภาษาไทยนะคะ วันนี้น้องตุ๊กก็มานะอยู่ตรงนี้นะมุมนี้เนี่ยมุมมืดๆนี่นั่งอยู่นี่นะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมใส่เสื้อ น่าจะตกกระจาย <laughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ค่ะน้องตุ๊นะน่ารักมากค่ะอันนี้เราเห็นแล้วเห็นไหมดีนะวันนี้ใส่ห้างมีเสื้อเพนกวินมาสีเหลืองมองเห็น <laughs> นะก็ นี่คือ บริเวณนะที่เป็นจุดติดตั้งนะติดตั้งเครื่องนะคะ นู่นนะน้องๆก็ช่วยกันนะดูแลนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ บ้านแก้ววิมลจริงๆนะคะ ไปดูเวลามาแล้วโอ้โห อะไรจะเป๊ะขนาดนั้นนะ เป๊ะเลยสิ้นเดือนครบปีอะไรจะขนาดนั้นนะพอดีพอดีนะ ทุกอย่างลงตัวพอดีนะ วันที่30พฤศจิกานะคือพอสิ้นเดือนนี้ก็คือหมดปีพอดีชนปีเป๊ะเลยนะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเนาะอ่ะนี่ด้วย <laughs> ตอนนี้วันนี้เราก็เลยเชิญน้องนะน้องเข้าแล้วตัวเองดูซิเห็นไหมมีไหมไม่มีเนาะ
มีพอดีแล้ว ใส่กระเป๋าหรือเปล่า
อยู่ในกระเป๋าแล้วว่า
ฮะ
ทิชชู่ค่ะ
ก้นกระเป๋าล่ะก้นกระเป๋าล่ะ
ได้มีแค่
ลึกๆลึกๆ
นี้
แล้วในกระเป๋ากางเกงเหรอ
มีได้ไปใส่เลยครับใส่แค่ตรงนี้ ก็จะอยู่แถวนี้ ก็ไม่น่าจะมี
เข้าในนี้ไหม
อาจจะเป็นไปได้ไหม ปลิวลงไหม
ก็เห็นน้องมาวางอยู่นะผมก็เห็นน้อง
เขาก็บอกว่า140อยู่
ครับ
ถามน้องไหมว่าน้องเห็นใบเสร็จไหม
หรือว่าใบเสร็จอยู่ที่น้องวะ
เดี๋ยวนะถามจ๋าก่อน
ถามบอกว่า ขอใบเสร็จนะจ๊ะมาสั่นว่า
จ๋า จ๋าหนู ไปเซ็นที่นั่นหนูบ่
ฮะ ไปเสร็จยังค่ะ
ว่าอยู่น้ำน้องจ๋าแท้ <laughs>
เพราะทางนี้หากันไม่เห็น
ไม่มันเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ เพราะว่าไอ้นี่ไง
อ๋อก็เลยที่ใบ
ไม่ถ่ายเอา
ให้เล่าให้เล่าให้เล่า
ค่ะ
จังหวะให้เล่าให้เล่าเอาอันนั้นเธอกับทายที่ละวันทายเลยทายเอามาให้เอื่อยแล้วก็ลงในกลุ่มมัน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวยายวันฉันแคปหน้าจอฉันส่ง
เอาแค่มาจอส้ม
ไลน์
เออได้โอ้ยหนอหากันจนว่าตาแตกนะ
ฮะ
หากันจนเหนื่อย
หาใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ไปให้พี่วันตาแตกเลย
อ๋อมันเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ค่ะทุกวันนี้
แมนยูแต่ว่าเฮาที่ไปเถียงว่าอีแจนมึงอย่าใส่กระเป๋ามัน <laughs> ไปว่ามันก็ไปหาแจนบอกว่าอันติดต่อติดตั้งเครื่องน้ำเสร็จเดี๋ยวหาเจอแถว่าซั่นว่าบ้านใดแท้
มาเจออี
<laughs> เจออีหลีนะมึงจ๋าจ๋า
ค่ะ เจออยู่หมองคนนี้
<laughs> อี ไอเราบอก140ค่ะเราก็ว่า
ค่ะ
จะไปด่าอาจารย์บอกว่าอะไรนะมึงไม่รู้จักเก็บใบเสร็จก็ว่าไม่เสร็จไป
ก็บอกไม่มีไม่มีไม่ได้เก็บไม่ได้เอา
ไม่ได้เก็บอยู่ในกระเป๋ามึงแหละ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ได้ดื่มน้ำเมนิติกแล้ว
อ๋อ ยังไม่เคยได้ดื่มสักที ยังไม่เคย
ดื่มเด้อ ดื่มเด้อ อันน้ำย้อนวัย
รสชาติดีบ่
ใช่ น้ำย้อนวัย ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่น้ำรสดี แบบย้อนลงไปประมาณ 5 ปี 10 ปีอะ ย้อนกลับไปเลยน้องนะ จริง
ต้องลอง ต้องลอง
ของพี่ก็อีกปีหน้า 60 แล้วเนี่ย
อ๋อ
กินมา 10 ปี เนี่ยกินแล้วเป็นอย่างเงี้ย อาบเนี่ย กินอาบมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ถูซ่วยหนาล้างไปเลยเนี่ย
โอ้
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
โอ้ย แต่สิได้ใส่น้ำ
กินเด้อ 3 ลิตร 3 ลิตร
อ๋อ
นี่แหละ อยู่กับน้องวันนี่แหละ กินนำกัน
ค่ะ
น้องจ๊ะจ๋า พ.ศ. หยังก่อนนะ
เกิดแล้วคะ
จ้า
27 ค่ะ
เออ เล่าชัดเจนเนาะ
ค่ะ
เสียงดังที่แท้ๆ เนาะ
ฮะ
เสียงชัดดีเนาะ ครูภาษาไทยอยู่เนาะ ขอบคุณมากเลย ดีใจที่ได้รู้จักเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็ยินดี ก็เดี๋ยวเรา
ได้นะคะ
จ้ะ แล้วเราก็จะได้พบกันเนาะ น้องวันอยู่ในห้องแล้ว ถ้าอยากจะเข้าไปศึกษาก็ศึกษาได้นะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่าแค่เข้าไปเธอก็แค่ไม่ปิดเสียงแค่นั้นเอง แต่เธอก็จะเปิดดูได้ตลอด เพราะว่างานเยอะมาก ห้องนี้ล้นระทึกเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องจ๊ะจ๋าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ จ้ะ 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 เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดีใจนึกพี่กับน้องนั่นน่ะ สองคนก็เป็นพี่น้องกัน
เหรอคะ
อีกคนนึงหน้ากลม อีกคนนึงหน้าแหลมเลยนะ สรุปแล้ว <laughs> ตุ๊ สรุปแล้วอยู่กับจ๊ะจ๋า
โอ้ มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์
เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วส่งให้เรียบร้อย โอเค โทษแต่อีแจ๊ด อีแจ๊ดเรียบร้อยแล้ว มึงพ้นความผิด